สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันใน EP ที่ 3 EP สุดท้ายนะคะ EP นี้เราจะสอนการ Export ไฟล์วิดีโอนะคะ หลังจากที่เราตัดต่อวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ Export ไฟล์วิดีโอเฉพาะบางตอนหรือทั้งหมดก็ได้นะคะ เข้าไปที่โปรแกรมเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Welcome to Adobe Premiere Pro ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกที่ New Project ค่ะ จากนั้นใส่ชื่อชิ้นงานเราลงไปเลยนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมานะคะ ก่อนที่เราจะ Export ไฟล์วิดีโอนะคะ ให้เรามาทำชิ้นงานของเรากันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมา Import ไฟล์ของเรากันก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์ Import แล้วก็หาวิดีโอของเรานะคะ งานของเราก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ให้เราดึงงานของเรามาที่ไทม์ไลน์เลยนะคะ จากนั้นมาใส่ข้อความกันก่อนนะคะ ให้ไปที่ New Title แล้วก็เลือก Still นะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นพิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะคะ อันนี้จะเป็นภาษาที่เครื่องหรือโปรแกรมได้กำหนดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ ให้เรามาเปลี่ยนภาษาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ภาษาที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีให้มาที่ตรงนี้ค่ะ กดโอเค ก็จะได้สีที่เราต้องการนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจเราสามารถเลือกรูปแบบที่อยู่ตรงนี้ได้นะคะ เมื่อเราได้ข้อความตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้ปิดตรงนี้ออกไปค่ะ เพราะว่าโปรแกรมจะทำการเซฟให้อัตโนมัตินะคะ ไตเติ้ลของเราก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้ค่ะ ให้ดึงมาเหมือนเดิมนะคะ มาใส่ที่ไทม์ไลน์ต่อค่ะ จากนั้นก็ลองเล่นดูนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราลองเอาเสียงเข้ามาดูนะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ Import แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บเสียงเอาไว้นะคะ กด Open ค่ะ แล้วก็ดึงเสียงเราเข้ามาที่ไทม์ไลน์เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเล่นตรงนี้ได้นะคะ ให้ดูว่ามีอะไรที่ขาดตรงไหนบ้างนะคะ เมื่อได้วิดีโอที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้ไปทำการเซฟไฟล์วิดีโอเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่ม Export กันเลยนะคะ ให้ไปที่ไฟล์ Export การ Export นี้นะคะ จะมีรูปแบบในการ Export อยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือ Movie Export นะคะ ก็คือจะเป็นไฟล์วิดีโอ Frame Export นะคะ ก็คือจะเป็นไฟล์ภาพ Audio Export นะคะ ก็คือจะเป็นไฟล์เสียงนะคะ เราจะสอนแต่เราจะบันทึกให้เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ ให้เราเลือกที่ Movie ค่ะ จากนั้นหน้าต่าง Export Movie ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เราใส่ชื่อไฟล์วิดีโอของเราลงไปนะคะ แล้วเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะบันทึกไฟล์วิดีโอของเราเอาไว้นะคะ อันนี้จะเลือกที่ Desktop ค่ะ จากนั้นให้กดที่ Save ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะทำการ Export ไฟล์นะคะ จากนั้นนะคะก็จะได้วิดีโอที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตนเองนะคะ ก็คือจะเป็นนามสกุลของ AVI นะคะ ก็คือเป็นนามสกุลที่โปรแกรมได้บันทึกอัตโนมัติให้เราเองนะคะ